หลังวันพระมาก็ สบาย ผู้ใดจำศีลภาวนาแล้วก็รู้สึกสบาย จิตใจโล่งโปร่งรู้สึกบ่กังวลแบบใดรู้สึกว่าจิตใจมันมีแรงขึ้นมา หลังจากเราที่ได้ทำความเพียร บางคนก็เรียกว่าวันพระมากอะบางคนก็ขึ้นง้อ ง้อจาก <coughs> การมีกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระ นอนก็ บ่ได้ตามขนานตนเองได้นอนนี่ค่ำมาก็จะนอนแล้วก็ดู การละเล่นต่างๆในสื่อสารต่างๆ ก็ขึ้นง้อตัวนั้นไปบางคน แต่ว่าเมื่อเรานำสิ่งต่างๆเหล่านั้นคราวนี้นะอดทนพยายามมา จำศีลภาวนาแล้วก็ รู้ล่วงผ่านไปอย่างเช่นยามเช้ามาสิก็รู้สึกว่า มีความสบายบาดนี้ความสบายความดีใจเกิดขึ้นแทน เราก็ รู้สึกว่ามันมีอานิสงส์ในการ มาทำความสงบ มาทำความระงับ ปล่อยสิ่งกังวลทั้งหลายนั่นแหละถ้าพูดไปในวันพระ วันปฏิบัติ เราก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นบาดนี้รู้สึกใจมันเบาใจมันเบาใจมันสบายไปรู้สึกว่า เฮาสิพาร่างกายทำหยังบาดนี้ปรากฏว่าบ่ฝืดบ่เคืองบาดนี้มันม้อนโดดทำการทำงานเห็นไหม อานิสงส์ของการ ประพฤติปฏิบัติ มันมีอานิสงส์อยู่ ไผบ่ยังก็บ่อยากหัวซาบาดนี้นี่แหละ โยมเฮามันเป็นสั้น มันปล่อยวางในตัวมัน เฮาได้ประพฤติเฮาได้ปฏิบัติ เฮาจะไปเฮ็ดบ่หัวซาเสียเลยจังซั่น มันก็บ่เป็น นอกจากว่าเฮาปฏิบัติเฮาฝึกจิตเฮา นี่นะ เพราะนั้นเฮาฝึกจิตเฮาเฮามาบ่มจิตเฮาแต่ละมื้อละยามก็ เกิดการตอบแทนอยู่ ทางจิต รู้สึกได้ผลว่ามันปล่อยมันวาง มันบ่ซาเรื่องราวเรื่องเล็กเรื่องน้อยไปแทบจะบ่เก็บมาคิด นอกจากเรื่องใหญ่ๆโตๆที่เกี่ยวกับตนเองในกิจในธุระตรงนั้นก็ เป็นความปกติที่ได้นำมาคิดแล้วก็แก้ไขเอาตัวไป ปฏิบัติให้รู้ล่วงไป จิตมันก็เมินเฉยอีกมันก็ลืมเลือนไป เหมือนว่า เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละจิตเป็นคนละใจ จากที่ พวกเขาได้มาศึกษาได้มาปฏิบัติ ก็ได้ผลตัวนี้แหละ เป็นตัวที่ทำให้พวกเขานี่ ได้รับความสุขเพิ่มขึ้น ทุกข์ที่เป็น ตัวติดจิตติดใจ หรือว่าเห็นภายในกายใน นอกใจของเฮานอกกายไปก็บ่หัวซาบาดนี้เนี่ยมันอยู่ของมันเป็นไป แทบจะเป็นปกติเกิดขึ้นมาบาดนี้ ปกติเกิดขึ้นมา เมินเฉย รู้สึก มันเบามันสบาย โล่งว่างไปนั่นน่ะเหมือนว่ามีหยังก็บ่มี เห็นหยังก็ บ่ค่อยเกี่ยวข้องบ่ค่อยวุ่นวายจิตใจเฮาบ่แวะไปหา สาระตรงนั้นเก็บมาเป็นความทุกข์ เก็บมาเป็นเครื่องกังวล เก็บมาเป็นสิ่งแบกหาม นี่แหละ เราสังเกตมันนักมานานเกี่ยวกับ เฮาบ่ดูแลมันหรือเฮาบ่ปฏิบัติ ให้มันเห็นให้มันรู้แล้วก็ฝึกให้มันปล่อย มีอยู่ก็ให้มันปล่อย ตามโรคตามกระแสต่างๆมีอยู่ก็ เมื่อเฮาบ่ไปเกี่ยวไปข้องแล้วคราวนี้สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็บ่สามารถมาพัวพันกับจิต ผลก็คือบ่หนักนั่นเอง เบาตลอด อยากให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ญาติโยมเฮาได้เป็นผู้ ประพฤติปฏิบัติเมื่อเฮาเห็นผลมันแล้วก็ เฮาสิได้มีกำลังใจ เฮาทำแล้วมันเกิดสุข บ่สามารถไปซื้อไปหาหรือไปคนที่มีสุขมากๆอย่างซี่ล่ะถือปล่อยถือว่างอย่างซี่เฮาก็บ่สามารถไปขอจังซี่ ไปขอว่าเพิ่นปล่อยวางได้หลายส่ำใดบัดนี้นะไปขอผลว่า เป็นเหตุปล่อยวางนำเพิ่นแล้วก็ได้ผลที่บ่ทุกข์ก็ย่อมเป็นไปบ่ได้ล่ะ เพิ่นจึงว่าเหมือนกับว่า บุคคลนั้น กินด้วยตนเองรับประทานด้วยตนเอง ก็จะถึงความอิ่ม เมื่ออิ่มแล้วก็จะปรากฏว่าอานิสงส์ก็คือมีพละมีกำลังขึ้นมาโดย สบายเกิดขึ้นมา มันเป็นอย่างสั้นเลย บุคคลที่ประพฤติปฏิบัติ แม้จะเห็นครูบาอาจารย์ที่เพิ่น เฮาก็รู้ได้พอเป็นขอบข่ายสังเกตเพิ่นปล่อยเพิ่นวางเพิ่นพ้นจังซั่น เฮาบ่ประพฤติปฏิบัตินำเพิ่นแล้วว่าซั่นเฮาสิไปขอตั้งแต่ผลนั้นน่ะ ให้ดับทุกข์ดับทุกข์ถึงสุขดังท่าน ก็ย่อมเป็นไปบ่ได้ เพิ่นว่าอย่างสั้นความเป็นจริง ก็ถึงผลบ่ได้หรือบ่กินด้วยตนเองก็อิ่มบ่ได้เป็นต้น เช่นเดียวกัน เพราะนั้นพระพุทธองค์เพิ่นจึงสอนเฮาบัดนี้ให้เฮาเดินตามคำว่ามรรค คือการกระทำ โดยเหตุ โดยบ่เกี่ยวข้องวุ่นวายกับสิ่งที่ทุกข์ จิตทุกข์กายนั่นเอง คันเฮาเดินทางอยู่เสียแล้วก็นี่แหละ ก็ย่อมสำเร็จผล ศีลนี้ก็ ปล่อยวางได้ น้อยลงไป ทุกนั้นก็น้อยลงไปคือกัน ศีลหน้าต่อไปคำหน้าต่อไป คำเว้นจากทุกข์จากบาปนั่นแหละความเป็นจริงก็ ความสุขเกิดขึ้นมาแทนหลาย ในเหตุตรงนั้น สำเร็จผลตรงนั้นคือกัน เพราะนั้นเพิ่นจึงแสดง อาการิโกนี่เขารู้ด้วยเจ้าของประพฤติด้วยตัวเจ้าของเห็นด้วยตัวเจ้าของ บ่มีเวลาใดทั้งหมด เวลาใดที่ตนเอง ลงไปเกี่ยวข้องนั่นแหละสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ผูกพันเลย โลภโกรธหลง เป็นตัวนัก เป็นตัวนักเป็นตัวทุกข์เป็นตัวลำบาก เมื่อเข้าใจอย่างนี้ได้ก็เรียกว่าการซื้อก็บ่ได้การ ไปขอก็บ่ได้ล่ะบาดนี้การหาการทำให้ คนนั้นเป็นก็บ่ได้คือกันจะมีพี่มีน้องเต็มบ้านเต็มเมืองเท่าใดก็ย่อม หาตัวนี้ ช่วยกันบ่ได้ นอกจากเจ้าของก็ทำด้วยตัวเจ้าของ เว้นด้วยตัวเจ้าของประพฤติ สิ่งที่เห็นได้แล้วว่ามันเป็นทุกข์นั่นแหละประพฤติ ปฏิบัติก็เรียกว่าให้มันไกลจากสิ่งที่บ่ปรารถนาเป็นของนักตอนนั้นแหละความเป็นจริง ญาติโยมเฮา เพราะนั้นวัดวาศาสนาจึงเป็น บ่อนใหญ่บ่อนกำลังที่จะ บ่งบอกทางตรงนี้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติทางตรงนี้ทางอื่นย่อมไม่มี ย่อมไม่มีจะหาราก นะ จะหาฐานะแบบใดก็ตามทั้งหมดนั่นเป็น เรื่องของเจ้าของที่จะหาเอาในโลกใบนี้เท่านั้น ส่วนวัดวาศาสนานี่คนละทางบัดนี้ หาได้ก็ได้หาบ่ได้เพิ่นท่านก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายในฐานะใดๆที่ เป็นของกระแสโลก แต่ว่าฐานะอันนี้ท่านจะให้ผ่านให้พ้นไปสู่จุดมุ่งหมายคือ ความว่างเปล่าในจิตเท่านั้นเนี่ย จึงลองฝึกจิต จึงลองปฏิบัติจิตนั่นแหละความเป็นจริง ขั้นทุกข์ก็คือจิต ขั้นสุขก็คือจิต มันเป็นอย่างสั้น ขอลองปฏิบัติจิตลองดูบ้างนี่ทุกขณะทุกขณะ เราก็จะไปสูตรได้ดอกมันของเหล่านี้เนี่ย คำว่ารู้แจ้งคำว่าเห็นจริง ก็เห็นจริงสิ่งที่มีนั่นแหละเปลี่ยนแปลง จริงก็คือจริงแจ้งว่าโอ้มัน หายสงสัยแบบนี้หายสงสัยความกังวลต่างๆนานา มาปฏิบัติแล้วก็ได้จิตใจเป็นปกติ บ่มีอย่างอื่น ส่วนเข้าของเงินทองก็ มันบกพร่องที่ใดก็หาที่นั่นก็ไม่ได้ไปเกี่ยวก้ายกันมากในเรื่องอย่างสั้น นี่นะ ส่วนจิตใจของเฮานี่พยายามนั่นแหละพยายามให้มันถึงทางตรงนี้ ทางที่มีแต่จิตแต่ใจของ ความพ้นจากการเกี่ยวข้องนั่นเอง คำสอนก็ คือเอากระแสนี่แหละกระแสโลกดังกล่าวใช้ชีวิตประจำวันดังกล่าวนั่นแหละถ้าตนเองรู้ว่ามันเป็นทุกข์ ตนเองก็ต้องปล่อยต้องวางบ่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะไปบนบานศาลกล่าวที่ไหน ก็คือคนงมงาย เพราะเหตุนั้นบ่ละเสียแล้วคราวนี้ ผลก็คือเป็นเงาติดตัว สืบไป สืบไปจะไปที่ไหนก็ตามทั้งหมด เมื่อมันมีเหตุแล้วคราวนี้ย่อมนำพาไปติดตัวไปไปสู่การเสวย ในทิศนั้นทางนั้นเป็นต้น ถ้าเห็นได้แล้วว่าสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยแหละ มันเกิดจากเหตุตรงนี้เนี่ย ท่านจึงให้เว้นเหตุตรงนั้นละเหตุตรงนั้น เมื่อละเหตุเมื่อ หนีจากเหตุนั้นได้บัดนี้เหตุนั้นก็ต้องดับเป็นธรรมดาบัดนี้ ความทุกข์ทางวาจาไหมเราพูด ที่เป็นโทษ เราก็ละมันเสีย โทษก็ทางกาย กายบ่สุจริต จะไปหาซึ่งอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนคราวนี้จะมา บ่มีผลทำให้เป็นทุกข์ทางกายก็ย่อมไม่ได้ เขาต้องละเหตุนั้นเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าบ่ละแล้วก็เข้าไปหาใจของเรานั่นแหละ ใจรับบาดนี้ใจเป็นผล ใจเป็นเหตุ ที่บ่ละกายบ่ละวาจา ถ้าใจเข้าใจได้กับใจละเหตุ สองอย่างอันนี้ ใจก็ย่อมเป็นปกติแน่ มันศักดิ์สิทธิ์จังสั้นบาดนี้ พอทำเหตุมาแล้วมันศักดิ์สิทธิ์ผลของมันก็คือไม่มีทุกข์ โทษก็บ่มีปราศจาก ภัยต่างๆ เพิ่นว่า อันนี้ก็ให้พวกเขาได้เข้าใจว่าวัดวาศาสนาของเฮานี่เป็นที่อบรมความดีความงามเป็นที่ฝึกฝนเป็นบริษัท ห้างร้านของพระพุทธเจ้า นั่นนะไม่มีฐานะชนชาติแบบใดทั้งหมด สามารถเป็นหุ้นส่วน ทานแล้วก็เกิดผลบ่ตกเหี่ยเสียหายไปใส่คือก่อให้เกิดความสุข หุ้นส่วนนี่ก็ พากันลงหุ้นเอา ข่าวยังเป็นมนุษย์ เมื่อสิ้นจากมนุษย์ไปจะโวยวายโวกเวกนะบุญให้ผลบ่ได้บุญบ่มีก็บ่ได้ละเพราะบ่มีหุ้นส่วน เพราะบ่มีส่วนเกี่ยวกับบุญ ญาติโยมเฮานั่นนะ ล้มเสียหายตายเสียจากไปไปขอส่วนบุญจะไปขอที่ไหนคราวนี้ พวกเฮาก็ ยากจนข้นแค้นบุญอยู่จังสัน กำลังเก็บเล็กผสมน้อย ด้วยบุญก็อึดบุญอยู่วะนี้จะส่งบุญไปให้ก็ลำบากพิจารณาอย่างนั้นนะ ไผเราจะส่งไปให้ นะครับมันมีแต่นามคำว่าบุญอุทิศส่วนเท่านั้นนะบาดนี้นะ ตัวเจ้าของเองยังเป็นคนอยู่บ่เกี่ยวกับส่วนบุญจังสัน อันนี้ก็เป็นปัจจตังในตัวนั่นแหละคันนำมาพินิจพิจารณาเบิ่งทุกคนทุกคน บริษัทของพระพุทธเจ้าในส่วนของศีลจังซี่ละบาดนี้มีส่วนหรือยังล่ะ5ประการนั่นแน่บ่มีส่วนเลยว่าซั่นดอก นะ ก็ตกอับยากจน ญาติโยมเฮา ท่านก็บ่นับเข้าว่าเป็นบริษัท บริษัทอย่างอื่นไปได้ บริษัทของพวกอบายภูมิบริษัทของ ความยากจนนั่นเองบาดนี้ไปโน่นเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นหุ้นส่วนมีผล ภพนั้นชาตินั้นเป็นต้นไปเป็นต้น ขอพวกเขาได้เข้าใจ ธรรมะ คือความจริงลบล้างก็บ่ได้ล่ะมันเป็นจังซี่ เหตุเป็นจังซี่ผลเป็นจังซี่ บริษัทต่อมาอีกบาดนี้ เคยมีหุ้นส่วนเรื่องสมาธิไหม โอ้ยบ่พอจักเทื่อแหละอาจารย์เอ้ยว่าซั่น นะ อันนี้ก็บ่มีหุ้นส่วนที่เกี่ยวกับเมืองพรหมเลยเรื่องของพรหมเลยบาดนี้ มีความสุขแท้ๆอายุยืนแท้ๆแหละ ไร้ กิจไร้ทิศไร้ทางที่จะมาเลี้ยงกายเลี้ยง ตัวตนบาดนี้ตัวนั้นก็ได้เป็นทิพย์ นะเสวยตั้งแต่ความสุข เสวยตั้งแต่ความมีปิติ เสวยเป็นความเป็นอุเบกขาจังซั่น นะจิตเสวยตั้งแต่อารมณ์ของจิต รูปพรหมอรูปพรหมต่างๆ เห็นไหม แม้พระพุทธองค์บ่สอนเรื่องอย่างซี่ก็ตามได้มันให้เฮาไปค้างอยู่กับสวรรค์พรหมอย่างซี่ก็ตามแหละแต่ว่า มัน ถึงส่วนของปัญญานี่บ่ได้ ก็ต้องได้ไปตามทิศทางกระแสของโลก แต่ก็เป็นโลกที่มีความสุขนั่นเอง ท่านก็บ่ได้ตัดออกท่านก็ ส่งเสริมให้พวกเฮานี่ได้ไปค้างไป สวยอยู่สั้น ก็มีหุ้นส่วนความดีนั่นแหละคือความมีสมาธิ ก็บ่มี พวกเฮาบ่เฮ็ดพวกเฮามักง่าย คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ บ่พึงปรารถนาแล้วก็บ่จำเป็นว่าซั่น เฮาคิดเบิ่งว่า เฮาจำเป็นอีหยังพอกระดอก่อนสินอนจังซั่น เฮานอนหลับเฉยๆเฮานอนหลับซื่อๆเฮานี่ ใช้ความนอนบ่เป็นประโยชน์ก่อนจะนอนจังซั่นหรือนอนแล้วก็ ทำจิตใจให้ว่างเปล่าจังซั่น ของทำได้ง่ายดังนั้นบ่เป็นก็บ่เป็นหยังถ้าเป็นขึ้นมาแล้วก็นั่นน่ะมีผล หุ้นส่วนเกี่ยวกับนั่นน่ะคราวนี้มีพรหมเป็นที่ ปันผลให้ ส่วนเหตุปันผลอย่างสั้นให้คือความสุข นี่ มัดเข้ามาใกล้ๆบาดนี้นะส่วนปัญญาล่ะเขานี่ปัญญานี่ก็บางคนก็บ่ฮู้ว่าปัญญาว่าปัญญามันคือหยัง ปัญญาก็คือว่ามองเห็นความเป็นจริง มองเห็นความเป็นจริงได้บาดนี้ เป็นจริงแบบใดหุ้นส่วนของศีลเป็นอธิศีล อันนี้เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าโดยตรงละบาดนี้หุ้นส่วนสมาธิเกิดอธิสมาธิ หุ้นส่วนที่สูงที่สุดหุ้นนี้มาฝากไว้ข่าวนี้นะให้ดอกออกผลจนกระทั่งว่า บ่เคยยากบ่เคยทุกข์ ดับไปทั้งหมดทุกข์สมุทัยเสียไปทั้งหมดเพราะหุ้นส่วนใหญ่มีผลมาก ย่อมให้พละได้ให้กำลังบาดทีนี้นะหลุดพ้น นะเรียกว่าอรหันต์ก็ว่าได้หรือว่า พวกที่พ้อยทุกข์ทั้งหมดเลยบาดนี้ดับทุกข์ทั้งหมดหุ้นส่วนตัวนี้ เป็นหุ้นส่วนใหญ่บาดทีนี้บริษัท ตัวนี้ก็คือตั้งขึ้นมาคือเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่อธิศีลขึ้นมาบาดนี้ สนใจไหมล่ะสนใจลงทุนไหม หรือจะหายใจเปล่าๆให้แก่เปล่าๆสาราเปล่าๆรวมเสียหายตายไปเสียเปล่าละบาดนี้เนี่ย บ่อ้าวคนิ่งหาบ่พากันห้ำบ่พากันฮ้อนเบิ่งพินิจพิจารณาเบิ่ง ก็เสมือนว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็ มืด บ่เห็นแสงสว่างจากคำสอนนี้เลยเขานี่นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำกับพระพุทธเจ้าตามคำสอนอย่างนี้พ้อยดีพ้อยชั่ว นั่นบาดที่นี้พ้อยบาปพ้อยบุญสนใจไหมล่ะ บ่แล้วลงทุนหลายบาดนี้ตัวนี้ลงทุนหลายลงทุนมาก ลงทุนด้วยการ บูชาด้วยการปฏิ บูชาอย่างอื่นก็พอปานนั้นบาดที่นี้เฮ็ดอย่างอื่นก็พอปานนั้น นี่รับพระศาสนาจริงๆแล้วบาดนี้ ขอพวกเราทั้งหลายได้ศึกษานะ แล้วก็นำตน เดินทางบาดนี้นะนับจากนี้ไปพากันเดินทางอย่าพากันอยู่ละลา อย่าพากันอยู่เฉยๆนะของที่จะอาศัยได้ปฏิก็คือนี่แหละพากันนั่งพากันเดิน พากันตั้งสติอยู่ในกายถ้ากายสำรุด กายแก่กายเฒ่าเปลี่ยนไปแล้วก็ทำบ่ได้หมดเวลานั่นบัดนี้ นะ อย่าสิไปอ้อนไปอ้อนตั้งแต่พระเอาบุญให้ได้หัวเป็นจริงนี่บอกบุญละ นะการเข้าถึงบุญละ การพ้อยจากบาปเข้าถึงบุญนี่ ด้วยตัวเจ้าของนั่นแหละบาดนี้โดยอาศัยสภาพมนุษย์นี่เองที่เป็นปกติ ได้พากันกระทำบาดนี้นี่แหละถ้าอย่างอื่นไปก็ย่อมบ่มีแหละบาดนี้เป็นเรื่องของงมงายไปทั้งหมด ต่อโชคต่อชะตา นั่นนะทำให้ร่ำให้รวยทำให้ ชะตาบ่ขาดไผสิไปต่อได้ล่ะ ลองตอบสิ ไผอยู่เหนือเหตุผลนั่นนี่ล่ะ แม้แต่ตถาคตตถาคต ตาเองก็สินะถ้าก็ยังยอมรับว่าโอ้บาปมันเป็นบาปบุญมันเป็นบุญได้เพิ่นจึงได้ละความเป็นจริงมัน ปานนั้นเพิ่นก็ยังว่าดำดินบินบนเป็นหยังเพิ่นจึงตาย เป็นหยังเพิ่นจึงบ่ต่อ เราตถาคต มีสิทธิ์ ที่จะอยู่ได้ ในกัปนี้หรือหลายๆกัปก็ได้ภิกษุว่าซั่นเพิ่นว่าในขนาดเพิ่นมีสิทธิ์ เพิ่นก็เหนือโชคชะตานั้นอยู่ แต่ว่ากะไรอยู่ได้ละบาดนี้ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายบาดนี้ถ้าจะฝืนกฎอันนั้นก็กะไรอยู่ ถ้าจะอยู่ก็กะไรอยู่ก็เลยไปตามระเบียบ กฎแห่งกรรมเห็นบ่แล้วเนี่ยเพิ่นก็บ่กระทำเลย เพิ่นก็บ่ต่อเลยแม้แต่แอะเดียวก็บ่ต่อเห็นบ่ ปงสังขาร80ปีเท่านั้น นี่แหละ บาดนี้พวกเขามันเก่งมาจะไสละบาดนี้เก่งเหนือจากพระพุทธเจ้า เก่งจากพรหมบาดนี้พรหมชาติสตาต่อซั่น นี่ เก่าสิบ่อวดอุตริได้บ่ความเป็นจริงของมัน นะ ไม่มีในตนตนบ่มีซะแล้วคราวนี้ผู้ใดต่อกับผู้นั้นแหละตายตายเบิดผู้ต่อก็ตายผู้ถึกไปต่อก็ตาย นี่ เห็นไหมนะ กฎธรรมชาติอันนี้จังบ่เอียเสียกับไฟทั้งนั้นเนี่ยความเป็นจริงของมันนอกจากว่า เรามองเห็นทิศทางที่แบบนี้แหละโลกอันนี้โลกเกิด บ่ตายนี่แปลกประหลาดมหัศจรรย์นะมา พระอาตมาเบิ่งว่าคนบ่ตายในโลกอันนี้บ่มี นั่นแหละญาติโยมเราทั้งหลายเพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจ แบบนี้ได้แล้วคราวนี้โรคอันนี้จึง ผลิตเกิดผลิตตาย ญาติโยมเฮานั่นนะ เอาถ้าต้องการบาดนี้เนี่ยบ่อยากเกิดอยากตายได้สันบาดนี้สุภากันมาได้ล่ะจอกโลกฟ้าอันนี้คันมานั้นเป็นจังซี่ล่ะ บ่มีข้อแม้ดอก นั้นอาตมาก็นั่งเบิ่งมันเนี่ยเอารอมันเท่านั้นนะบาดนี้คือพระพุทธเจ้าคือกัน บ่ใช้สิทธิอย่างสั้นบ่โหยหิวอย่างสั้นไปยอมรับนับถือมันว่ามันเป็นใหญ่จริงๆท่านจึงว่าทุกข์เพราะเกิด ทุกข์เพราะตายนี่แหละ อันส่วนเข้าของเงินทองแบบนี้บ่แม่นมันทุกข์มันก็สุขขนาดนั้นมันแอมมัน เอาของเหล่านี้มาเกือเฮา รูปเสียงกลิ่นรสทำให้เฮาเนี่ยลืมมือลืมเวรไปลืม มองสิโดนประหารนั่นที่ละบาดนี้คือทุกข์ตรงนั้นนะเฮาจึงได้บ่เข้าใจในเรื่องจังซี่เท่านั้นนะ เพราะนั้นเพิ่นก็แสดงไว้อยู่บัดนี้แสดงธรรมะอันนี้ไว้เฮาว่านั่นแล้วมงบ่ตายเพิ่นว่าไปให้พ้นเพิ่นว่าไปให้พ้น ก็ไปตรงนั้นแหละบัดนี้พวกเฮาก็จะมีเสถียรภาพที่ บ่ต้องไปต่ออย่างทั้งนั้นแหละ คือเอาเชื้อมันออกนี่เอง สำละเชื้อมันออกนี่เองแค่นั่นนะ มันก็จะ บ่มีเชื้อพาให้เฮามาอีกก็สิบ่โดนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมาคิดอายุสั้นอายุยาว นั่นนะเรื่องโสดโศกเรื่องชะตาต่างๆว่าซั่นนะ แล้วแต่ว่ามันก็ทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันบ่เลือกดอกคันไผมาเกิด ให้เข้าใจแบบนี้เขานี่เพราะผมก็โดนกระทำเรียกมาเกิดใหม่ มีแล้วเสียไปบ่ได้อยู่เลยจังซั่น พวกเทวดาพวกเทวบุตรทั้งหลายก็เรียกมาเกิดใหม่คือกัน บนความตายคือเก่าเกิดแล้วนี่ แล้วมนุษย์เฮาบัดนี้ก็นำของเรานั้นน่ะบัดนี้พากันเห็นจังซี่ซะก่อน เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังพากันเห็นแบบนี้แหละว่าโอ้อันนี้น่ะ โชคชะตากรรมได้โดนกระทำอยู่แบบนี้แหละท่านว่าโลกกระทำโลกกระทำ มียศนะซั่นโอ้ยมันบ่เสถียรแล้วเขานี่เฮาสิตายป้ามันถูกประหารตายป้ามันนั่นสิ มีทรัพย์ มีลาภเท่าใดก็ตามบัดนี้ แก่เฒ่าตายไปจังซี่ล่ะเพิ่นว่ามันเสื่อมมันกระทำให้เสื่อมเป็นทุกข์ ขอพวกเราได้เข้าใจเมื่อสดับตับฟังแล้วหลังธรรมะอันนี้แหละเอาจิตใจที่ดีอันนี้แหละอันงามอัน เบาจิตเบากายอันนี้พอประพฤติปฏิบัติอันนี้แหละใช้ชีวิตประจำวันเฮาไป บนทางที่ไม่ประมาทนะทำคุณงามความดีได้หลายเท่านั้นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่รู้จักคุณของท่าน นะรู้จักให้กินรู้จักให้ทานถ้าทำอย่างไม่ได้ สิ่งใดไม่ดีก็พากันค่อยละค่อยเลิก มันเป็นพยาธิมันเป็นโรคา ตับไตไส้พุงบ่ยังเด้ งั้นเฮากินบ่ฮู้จักเรื่องราวมันนั่นแหละ มันเสื่อมได้ไวแท้ๆล่ะเนื้อหนังมังสาอันนี้เป็นต้น สติก็บ่ดีละบาดนี้เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติภัยเฮาจะไปเรียกร้องเฮาจะไปต่อโชคจะไปต่อชะตา เหตุมันเกิดอยู่จังซี่ล่ะคราวนี้เฮาบ่ละเหตุจังซี่ก็ย่อมเปล่าย่อมเสียเงินย่อมเสียเวลางมงายไปญาติโยมเฮาทั้งหลาย